สวัสดีค่ะน้องๆ ชื่อพี่ดิสนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิชาเลขชั้นม.4 เรื่องเมทริกซ์นะคะ ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อพี่ดิสจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หลักสูตร 5 ปีนะคะ ตรีควบโท ปริญญาตรีเรียนคณะบัญชี ปริญญาโทเรียนไฟแนนซ์นะคะ หรือที่ทุกคนรู้จักกันในตัวย่อคือ IBMT 8 ค่ะ ก็พี่เป็นคนที่ชอบเลขมาก แล้วก็สอนเลขมาตั้งแต่เรียนมหาลัยเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะมาสอนน้องๆเรื่องเมทริกซ์นะคะ โดยที่ EP นี้เนี่ยเราก็จะเป็น EP ที่สอนเกี่ยวกับการคูณเมทริกซ์กับเมทริกซ์นะคะอ่ะเรามาเริ่มเรียนกันเลยเนาะ โอเค ก็คือเรามาดูนิยามกันก่อนนะคะ นิยามก็คือเขาบอกว่ากำหนดให้เมทริกซ์ A เนี่ยมีสมาชิกเป็น Aij มีมิติคือ m คูณ n แล้วก็เมทริกซ์ B เนี่ยมีสมาชิกเป็น bij แล้วก็มิติ n คูณ r นะคะ การคูณเมทริกซ์เนี่ย A กับ B เขียนแทนด้วย AB ติดกันแบบนี้นะคะ โดยที่เขาบอกว่า AB เท่ากับ Cij แล้วก็มิติของมันจะเปลี่ยนเป็น m คูณ r ก็คือน้องๆสังเกตนะคะ m คือแถวของเมทริกซ์ A ส่วน R คือหลักของเมทริกซ์ B นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เอาเมทริกซ์ A คูณกับ B แล้วเนี่ยมิติจะกลายเป็นแถวของเมทริกซ์ A นะคะ แล้วก็หลักของเมทริกซ์ B นะคะ ซึ่ง A กับ B เนี่ยเมทริกซ์ A กับ B เนี่ยจะคูณกันได้ก็ต่อเมื่อจำนวนหลักของ A นะคะ ต้องเท่ากับจำนวนแถวของ B น้องๆมาดูตรงนิยามก็จะเห็นว่าเนี่ยแถวของหลักของ A เนี่ยคือ n แล้วก็แถวของ B คือ n การที่มันจะคูณกันได้ก็คือหลักของ A ต้องเท่ากับแถวของ B นะคะ วิธีการคูณก็คือให้เอาสมาชิกในแถวของ A นะคะ คูณกับสมาชิกในหลักของ B ไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ แถวของ A แถวแรกคือ A B ใช่ไหมคะ คูณกับ x y คือหลักของ B หลักแรกนะคะ ก็จะได้เป็น A คูณ x แล้วก็บวก b คูณ y นะคะ ตัวต่อไปก็คือตำแหน่งต่อไปก็คือ a คูณ z นะคะ แถวที่1ของ a นะคะ คูณกับหลักที่2ของ b ก็เป็น a คูณ z บวก b คูณ w นะคะ แล้วก็ตามมาด้วยแถวที่2ของ a คูณกับหลักที่1ของ b นะคะ ก็จะเป็น c คูณ x บวก d คูณ y นะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็นแถวที่2ของ a คูณกับหลักที่2ของ b ก็จะเป็น c คูณ z บวก d คูณ w นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือหลักการคูณเมทริกซ์นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งเขาบอกว่ากำหนดให้ A เนี่ยมีสมาชิกคือ1 2 2 1มิติคือ2คูณ2แล้วก็ B คือมีสมาชิกคือ2 7 4 5มิติคือ2คูณ2โอเค เขาบอกว่าจงหา AB กับ BA อันนี้คูณกันได้ไหมคะ คูณกันได้เพราะว่าจำนวน หลักของ A เนี่ยคือ2แล้วก็จำนวนแถวของ B ก็คือ2เพราะฉะนั้นหลักของ B เท่ากับแถวของหลักของ A เท่ากับแถวของ B เพราะฉะนั้นคูณหา AB ได้นะคะ เราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็ A B ก็จะเท่ากับ1 2 2 1คูณกันเลยนะ2 4 7 5ใช่ไหมเราก็เริ่มจากการเอาแถวที่หนึ่งของ A คูณกับหลักที่หนึ่งของ B ก่อนนะคะแถวที่หนึ่งของ A ก็คือ1คูณ2บวก2คูณ4นะคะตามมาด้วยแถวที่หนึ่งของ A คูณกับหลักที่สองของ B นะคะก็เป็น1คูณ7บวก2คูณ5นะคะ แล้วก็ตามมาด้วย แถวที่สองของ A บวกหลักที่หนึ่งของ B นะคะเป็น2คูณ2บวก1คูณ4นะคะแล้วก็แถวที่2ของ A คูณหลักที่2ของ B นะคะเป็น2คูณ7บวก5คูณ1นะคะ โอเค ซึ่งก็คิดเลขออกมานะคะมันก็จะได้เป็น AB เท่ากับ2บวก8เนาะแล้วก็4บวก4แล้วก็7บวก10แล้วก็14บวก5มันก็จะได้เป็น10แล้วก็8แล้วก็17แล้วก็19นะคะอันนี้ก็คือ A คูณ B ออกมาเมทริกซ์ A คูณเมทริกซ์ B ออกมาได้แบบนี้ต่อไปเราจะหา BA บ้างนะคะ BA ก็เอา B ขึ้นก่อนค่ะก็เป็น2 4 7 5คูณกับ1 2 2 1นะคะเหมือนเดิมค่ะเอา B ขึ้นก่อนก็เอาแถวของ B คูณกับหลักของ A ไปเรื่อยๆนะคะเป็น2คูณ1บวก7คูณ2นะคะ แล้วก็ ต่อไปก็เป็นแถวที่1ของ B คูณกับหลักที่2ของ A นะคะก็จะเป็น2คูณ2บวก7คูณ1นะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น4คูณ1บวก5คูณ2นะคะ ต่อไปก็จะเป็น4คูณ2บวก5คูณ1นะคะ โอเค ก็จะได้ออกมาเป็น2บวก14แล้วก็4บวก10แล้วก็4บวก7แล้วก็8บวก5ซึ่งมันก็จะได้ว่า BA เท่ากับ16 14 11แล้วก็13นะคะนี่ก็คือวิธีทำการคูณเมทริกซ์ AB นะคะ มาดูตัวอย่างที่2นะคะเขาบอกว่าจงหา A คูณ B แล้วก็ B คูณ A โดยที่ A มีสมาชิกคือ5 1 2 8มิติ2คูณ2แล้วก็ B คือ1 6 5 2 3 1นะคะมิติคือ2คูณ3นะคะ เพราะฉะนั้นอะเราหา AB ก่อน AB คูณกันได้ไหมคะคูณกันได้เพราะว่าหลักของ A คือ2แล้วก็แถวของ B คือ2หลักของ A เท่ากับแถวของ B สามารถคูณกันได้นะคะก็เริ่มคูณเลยนะคะ AB เท่ากับ5 2 1 8คูณกับ1 2 6 3 5 1โอเค คูณ เอาแถวที่1ของ A คูณกับหลักที่1ของ B นะคะก็เป็น5คูณ1บวก1คูณ2นะคะแล้วก็เอาแถวที่1ของ A คูณกับหลักที่2ของ B นะคะก็เป็น5คูณ6บวก1คูณ3นะคะแล้วก็เอาแถวที่1ของ A บวก คูณกับหลักที่3ของ B นะคะก็เป็น5คูณ5บวก1คูณ1นะคะ ต่อมาก็เอาแถวที่2ของ A คูณกับหลักที่1ของ B นะคะเป็น2คูณ1บวก8คูณ2นะคะ แล้วก็แถวที่2ของ A นะคะคูณหลักที่2ของ B ก็เป็น2คูณ6บวก8คูณ3แล้วก็แถวที่2ของ A บวกหลักที่3ของ B นะคะเป็น2คูณ5บวก8คูณ1นะคะ ก็ได้เป็น5บวก2แล้วก็30บวก3แล้วก็25บวก1แล้วก็2บวก16แล้วก็12บวก24 10บวก8โอเคเพราะฉะนั้นจะได้ AB ออกมาเป็น7 18 33 36 26 18เนาะต่อมา BA ค่ะ BA เนี่ยหาได้ไหม BA หาไม่ได้นะคะเพราะอะไร เพราะ หลัก ของ B เท่ากับ3นะคะ แต่ว่าแถว ของ A เนี่ย มันเท่ากับ2นะคะ เพราะฉะนั้นหาไม่ได้มันไม่เท่ากัน อันนี้ก็คือหาค่าไม่ได้นะคะ โอเคอ่ะเรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ โอเค ตัวอย่างที่3อันนี้หาได้ไหมคะ A คูณ B หาได้เนาะเพราะว่า หลัก ของ A เท่ากับ3นะคะ แล้วก็แถว ของ B ก็เท่ากับ3แปลว่าอะไรคะ แปลว่าหา AB ได้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ AB เท่ากับ-1 0 2คูณกับเมทริกซ์ B คือ1 2 5ก็ค่อยๆเอาแถวคูณหลักไปนะคะ ก็จะได้ว่าเป็น-1คูณ1บวก0คูณ2แล้วก็บวก2คูณ5นะคะ แปลว่า AB จะเท่ากับ-1บวก0บวก10นะคะ ก็จะได้ว่า AB เนี่ยเท่ากับ9นะคะ ก็เป็นมิติ1คูณ1นะคะ น้องๆลองสังเกตว่ามันเป็น1คูณ1เพราะอย่างที่บอกค่ะAB เนี่ยมี มิติคือ1คูณ3ใช่ไหมคะ ส่วน A เนี่ยมีมิติ1คูณ3ส่วน B เนี่ยมีมิติ3คูณ1สุดท้ายแล้วถ้า A คูณ B มิติมันจะกลายเป็นแถวของ A แล้วก็หลักของ B นะคะ มันเลยกลายเป็น AB คูณกันได้1คูณ1นะคะ โอเค เห็นไหมคะ มันไม่ยากเลยค่ะน้องๆ ถ้าเข้าใจหลักการเนาะ เรามาดูตัวอย่างที่4กัน เขาบอกว่า A คือเมทริกซ์ที่มีสมาชิก1 5 2 1 0 4 มิติ2คูณ3เนาะ แล้วก็ B คือเมทริกซ์ที่มีสมาชิก4 0 3 2 1 2 มิติ3คูณ2นะคะ หา AB ได้ไหม หา AB ได้เนาะ เพราะว่า A มี กี่แถว มี2แถว มี2 3หลัก เท่ากับ B มี2 3แถว ก็เลยหา AB ได้นะคะ งั้นมาหากัน AB ก็คือ1 1 5 0 แล้วก็2 4 คูณกับ 4 3 1แล้วก็0 2 2 AB เท่ากับเท่าไหร่นะ อันนี้อ่ะก็จะเป็น1คูณ4บวก5คูณ3แล้วก็บวก2คูณ1เนาะแถวที่1หลักที่1ต่อไปแถวที่1คูณหลักที่2ก็เป็น1คูณ0บวก5คูณ2แล้วก็บวก2คูณ2อ่ะ ต่อมานะคะแถวที่2คูณหลักที่1เนาะเป็น1คูณ4บวก0คูณ3แล้วก็บวก4คูณ1นะคะ แล้วก็ต่อไปแถวที่2คูณหลักที่2นะคะเป็น1คูณ0บวก0คูณ2แล้วก็บวก4คูณ2นะคะ ก็จะได้ว่า AB เท่ากับ4บวก15แล้วก็บวก2แล้วก็4บวก0แล้วก็บวก4นะคะ แล้วก็เป็น0บวก10แล้วก็บวก4แล้วก็เป็น0บวก0บวก8นะคะ ก็จะได้ว่าเมทริกซ์ A คูณเมทริกซ์ B เป็น21 8 14แล้วก็8นะคะ เห็นไหมว่ามิติมันจะกลายเป็น มันจะกลายเป็นแถวของ A แล้วก็หลักของ B นะคะ กลายเป็นมิติ2คูณ2ต่อมานะคะ เรามาหา BA กันนะคะ BA หาได้ไหม หาได้นะคะ เพราะ หลัก ของ เมทริกซ์ B คือ2นะคะ มันเท่ากับ แถว ของเมทริกซ์ A คือ2นะคะ หาได้นะคะ งั้นเรามาหา BA กันBA ก็คือเอา B ขึ้นก่อนนะ ก็เป็น4 3 1 0 2 2 คูณกับ1 1 5 0 2 4นะคะ BA ก็จะเท่ากับแถวคูณหลักไปเรื่อยๆ เป็น4คูณ1บวก0คูณ1เนาะ แล้วก็เป็น4คูณ5บวก0คูณ0แล้วก็เป็น4คูณ2บวก0คูณ4 แล้วก็ แถวที่ แล้วก็แถวที่สองหลักที่หนึ่งเนาะเป็น3คูณ1บวก2คูณ1นะคะ แล้วก็แถวที่สองหลักที่สองเป็น3คูณ5บวก2คูณ0แล้วก็เป็น แถวที่สองหลักที่สามเป็น3คูณ2บวก2คูณ4นะคะ ต่อมาก็จะเป็นแถวที่สามหลักที่หนึ่งเนาะเป็น1คูณ1บวก2คูณ1แล้วก็1คูณ5บวก2คูณ0เนาะแล้วก็เป็น1คูณ2บวก2คูณ4นะคะ เพราะฉะนั้น BA ก็จะเท่ากับ4บวก0แล้วก็3บวก2แล้วก็1บวก2แล้วก็20บวก0แล้วก็15บวก0แล้วก็5บวก0แล้วก็8บวก0แล้วก็6บวก8แล้วก็2บวก8นะคะ ก็จะได้ว่า BA เท่ากับ4 5 3แล้วก็20 15แล้วก็5แล้วก็8 14 10นะคะ สังเกตดูว่ามิติมันก็จะกลายเป็น แถวของ B แล้วก็กลายเป็นหลักของ A นะคะโอเค ตัวอย่างที่4ก็จบไป ต่อไปตัวอย่างที่5เขาบอกว่า A เท่ากับ1 1 2 4ตรงหา 2A กำลังสองA กำลังสองคืออะไร A กำลัง สองก็คือ A คูณ A นั่นแหละค่ะ ก็งั้นเราหา A คูณ A ก่อนเนาะ A คูณ A ก็คือ1 2 1 4คูณกับ1 2 1 4ก็จะได้เป็น R แถวคูณหลักเนาะ1คูณ1บวก1คูณ2แล้วก็1คูณ1บวก1คูณ4นะคะ แล้วก็2คูณ1บวก4คูณ2แล้วก็1คูณ2บวก4คูณ4นะคะ ก็จะได้ว่า AA เท่ากับ1บวก2แล้วก็2บวก8แล้วก็1บวก4แล้วก็2บวก16นะคะ ก็จะได้ว่าเป็น3 10 5แล้วก็18นะคะ ทีนี้เขาอยากได้ ก็รู้แล้วว่า a กำลังสองคือเท่านี้ งั้น 2a กำลังสองคืออะไร 2a กำลังสองก็คือเอา2คูณเข้าไปหน้า a กำลังสอง30 58นะคะ2คูณเข้าไปเลยก็กลายเป็น6 20 10แล้วก็36นะคะ นี่ก็คือคำตอบ 2a กำลังสอง ต่อมา อันนี้เป็นมิติ3เป็นแบบมิติ3คูณ3คูณกันเนาะเดี๋ยวเรามาลองดูกัน คูณกันออกมามันก็จะได้มิติ3คูณ3เหมือนเดิมนะคะ2 0 1แล้วก็1 2 5แล้วก็3 4 0คูณกับ4 0 1 1 1 2แล้วก็2 0 1นะคะแถวคูณหลักไปเรื่อยๆเลยค่ะน้องๆต่อตรงนี้เลย แถวที่1หลักที่1เป็น2คูณ4บวก1คูณ0แล้วก็บวก3คูณ1แถวที่1หลักที่2เป็น2คูณ1บวก1คูณ1แล้วก็บวก3คูณ2แถวที่1หลักที่3เป็น2คูณ2บวก1คูณ0แล้วก็บวก3คูณ1นะคะ ต่อมาแถวที่2หลักที่1เป็น0คูณ4บวก2คูณ0แล้วก็บวก1คูณ1นะคะแถวที่2หลักที่2เป็น0คูณ1บวก2คูณ1บวก4คูณ2นะคะแถวที่2หลักที่3เป็น0คูณ2บวก2คูณ0บวก4คูณ1นะคะต่อไปนะคะแถวที่3หลักที่1คือ1คูณ4บวก5คูณ0แล้วก็บวก0คูณ1นะคะ แล้วก็แถวที่3หลักที่2คือ1คูณ1บวก5คูณ1แล้วก็บวก0คูณ2นะคะแล้วก็แถวที่3หลักที่3คือ1คูณ2บวก5คูณ0แล้วก็บวก1คูณ0นะคะ ก็จะได้ว่าเป็น8บวก0บวก3เป็น11แล้วก็0บวก0บวก1แล้วก็4บวก0บวก0แล้วก็2บวก1บวก6แล้วก็0บวก2บวก8แล้วก็1บวก5บวก0แล้วก็2บวก0บวก5แล้วก็0บวก0บวก4แล้วก็2บวก0บวก0มันก็จะได้ว่า AB เท่ากับ11 1 4แล้วก็9 10แล้วก็ 6แล้วก็7 4 2นะคะ มิติจะกลายเป็น3คูณ3ซึ่งก็หมายถึงแถวของ A หลักของ B นั่นเองนะคะ ต่อมาเมทริกซ์เอกลักษณ์นะคะ เมทริกซ์เอกลักษณ์เนี่ย อันนี้แถมให้เนาะ มันก็คือ เมทริกซ์ที่มีเส้นทแยงมุมอย่างเงี้ยเป็น1 1 1 1 1 1แล้วก็ตัวสมาชิกตัวอื่นก็เป็น0นะคะ ถ้า แบบนี้ก็เรียกเมทริกซ์เอกลักษณ์2มิติเนาะ มิติ2คูณ2อันนี้เมทริกซ์เอกลักษณ์มิติ3คูณ3อันนี้เมทริกซ์เอกลักษณ์มิติ4คูณ4นะคะ ซึ่ง เอกลักษณ์ก็คือการที่เราคูณอะไรแล้วมันได้ตัวเดิมนะคะ อย่างเช่นข้อนี้เนี่ย a เท่ากับ5128แล้วก็เอกลักษณ์มิติ เมทริกซ์เอกลักษณ์มิติ2คูณ2เรามาดูกันว่ามันคูณกันได้มีค่าเท่ากับ a เหมือนเดิมไหมนะคะ ก็ ai เท่ากับ5218นะคะ คูณกับ1001เนาะ ก็แถวคูณหลักไปค่ะ เป็น5คูณ1บวก1คูณ0แล้วก็5คูณ0บวก1คูณ1แล้วก็2คูณ1บวก8คูณ0แล้วก็2คูณ0บวก8คูณ1นะคะ มันจะได้เป็น5 2 1 8เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าน้องเจอเมทริกซ์คูณเอกลักษณ์อะไรก็คือตอบตัวนั้นได้เลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วนี่ก็คือบทเมทริกซ์ที่เกี่ยวกับการคูณเมทริกซ์ด้วยกันนะคะ ถ้าน้องๆมีคำถามหรือว่ามีอะไรอยากจะให้พี่ปรับปรุงเนี่ยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะ วันนี้พี่ดิษไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะคะ